เอาละครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส ครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปสอนเล่นยังไงและก็ฝึกยังไงให้ยิงนิ่งขึ้นนะครับโดยการสอนของผมเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2วันละกันนะครับพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะมีคลิป AR นะครับสำหรับการฝึก AR แล้วกันแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนเล่น sniper ยังไงนะครับให้ยิงคมขึ้นโดยเป็นการฝึกที่ผมเนี่ยฝึกเองแล้วก็ใช้จริงนะครับก่อนอื่นทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับผมทุกคนในการแต่งปืนนะผมขอบอกก่อนแล้วกันนะครับการแต่งปืนของผมเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็น low cut แล้วกันนะครับโดย low cut เนี่ยของแต่งของผมก็จะประมาณนี้เลยลอง cap ดูแล้วก็ลองไปใช้ดูได้นะครับส่วนการตั้งค่านะครับผมการตั้งค่าจริงๆแล้วผมเคยทำคลิปไปหลายรอบมากแล้วนะครับในการตั้งปุ่มอ่ะผมจะใช้เป็นปุ่มตรงกลางมีใครหลายคนถามมาเยอะมากจริงๆมันคือปุ่มตั้งค่านะครับโดยการที่เอามาไว้ตรงกลางจอแล้วก็ปรับ setting ประมาณนี้นะครับปรับแบบขนาดของมันแล้วก็ความโปร่งใสของมันนะครับประมาณนี้เลยก็ลองแต่งตามผมได้นะครับส่วนความไวผมจะพูดอย่างนี้ดีกว่าความไวที่ผมใช้และใช้จริงแล้วกันนะครับเป็นความไวของ gyroscope นะ gyroscope เนี่ยการที่เล่น sniper ไม่ใส่ scope นะครับก็จะเป็นความไวของ sniper scope ตรงนี้เลยนะครับโดยมันคือ scope 8นั่นเองทุกคนผมจะใช้เป็นความไว gyroscope อยู่ที่ 22 นะครับในการฝึกซ้อมนะครับทุกคนก็มาทำตามวิธีที่ผมบอกได้เลยนะครับจริงๆแล้วการเข้าห้องซ้อมเนี่ยมันมีหลายวิธีมากนะครับแต่สำหรับใครที่เข้าไม่เป็นนะครับง่ายๆเลยก็เข้ามาที่การตั้งค่าปืนตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เห็นมุมบนไหมครับที่เขียนว่าลองนะทุกคนก็สามารถเข้าไปได้เลยครับทุกคน เฮ้ยเพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกแพ็ค 2. โอนเงิน 3. ส่ง ID ให้ทางร้านเติม
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ CP เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะเป็น Training Mode นะครับการฝึกของผมเนี่ยผมฝึกจากการเล่น Training Mode นี่แหละทุกคนอันนี้ผมพูดจริงๆแต่ว่าส่วนการใช้จริงหรือว่าประสบการณ์เนี่ยต้องหาเอาเองนะครับทุกคนคือการฝึกเนี่ยมันต้องฝึกเรื่อยๆแล้วก็ฝึกอย่าหยุดครับผมทุกคนต้องไปใช้จริงใน rank ด้วยนะครับโดยการฝึกของผมเนี่ยมันมีอยู่2วิธีวิธีแรกก็คือเป็นการฝึกเพื่อที่เราจะได้ควบคุม gyroscope ได้แม่นยำขึ้นนะครับโดยวิธีแรกนะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ในการฝึกครั้งนี้นะครับทุกคนก็ต้องแบบเดินซ้ายขวาด้วยนะครับเพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยเราก็ต้องแบบกระโดดกระโดดยิงยิงกระโดดโดดยิงยิงแบบนี้นะครับทุกคนก็ลองฝึกแบบนี้ให้ชินนะครับหรือว่าฝึกวันละครั้งก็ได้ฝึกแค่วันละประมาณ10นาทีก็ได้นะครับทุกคนก็เข้ามาแล้วก็ฝึกมายิงตรงนี้แหละทุกคนจะได้แบบชินนะครับถ้าสมมุติว่าฝึกแบบนี้ไปแล้วเนี่ยเจอคนนะครับในระยะไกลเนี่ยทุกคนก็สามารถเล็งยิงแบบรวดเร็วได้เลยอะไรประมาณนี้เนาะมันเป็นการฝึกที่ ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับใน Training Mode เนาะอันนี้จะเป็นวิธีแรกนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นวิธีที่ฝึกยิงหรือว่า Quick Scope ยิงแบบระยะกลางนะครับอันนี้ก็มีประโยชน์มากๆคือฝึกให้เห็นตัวละครชัดๆแบบนี้ก่อนนะครับคือเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นการ control แบบระยะไกลนะครับแต่ว่ารอบนี้จะเป็นการ control ในระยะกลางนะครับอันนี้ผมบอกจริงๆแล้วฝึกแล้วมันได้ประโยชน์จริงๆนะครับโอเคปะอันนี้ก็จะเป็นการฝึกยิง ระยะกลางนะครับจริงๆการฝึกแบบนี้ทุกคนก็กระโดดกระโดดยิงได้นะครับแล้วแต่ทุกคนว่าจะฝึกแบบไหนเลยจริงๆแล้วแบบยิงไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับทุกคนก็จะชินเองนะครับเวลาเจอคนจริงๆใน rank อะไรแบบนี้เนาะ แล้วเราก็สามารถที่จะรู้ด้วยนะครับว่าจังหวะของ sniper ของเราเนี่ยมันเป็นจังหวะชักกระสุนนะเวลาที่เรายิงเร็วเกินนะครับเช่นแบบนี้เนาะปึ๊บแล้วซูมยิงอีกเลยเนี่ย มันจะมีจังหวะที่เรากดแล้วมันกดไม่ลงนะครับก็คือ sniper ของเราเนี่ยมันยังชักปืนไม่เสร็จนั่นเองนะครับอันนี้มันจะเป็นการฝึกควบคู่กันไปเลยนะแต่การฝึกที่ดีที่สุดนะครับหรือว่าเป็นการฝึกที่ค่อนข้างที่จะยากที่สุดแล้วถ้าเราฝึกไปบ่อยๆแล้วเรายิงโดนทุกตัวนะครับเก็บสกอร์ได้เยอะๆเลยเนี่ยก็จะทำให้เรายิ่งเก่งขึ้นนะครับในการฝึกเนี่ยมันก็จะเป็นการฝึกแบบนี้นะครับยิงตรงนี้เนาะยิงตรงนี้นะครับแล้วมันจะมีตัวละครขึ้นมา แบบนี้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการเล่นเลยอันนี้มันจะฝึกไหวพริบของเรานะครับเวลาเล่น sniper มันก็จะมีคนโผล่มาแบบนี้แหละแล้วมันจะทำให้เราแบบ เขาเรียกว่าชินอะ มันจะชินเวลาตัวละครวิ่งมาเร็วๆอะไรแบบนี้นะครับมันจะทำให้เราเปิด scope แล้วก็ยิงได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับโดยเลเวลเนี่ยมันจะมีผมจำไม่ได้นะครับจริงๆเลเวลมันมีหลายเลเวลมากแต่ว่ามันสำหรับปืน Assault Rifle หรือปืนกลนะครับแต่ว่าถ้าเป็น sniper เนี่ยเวลาที่มันจะมีเขาเรียกว่ายิงนัดเดียวไม่ตายไงยิง sniper นัดเดียวมันไม่ตายอ่ะมันก็เลยจะสุดแค่ เลเวล9หรือเปล่าหรือว่าเลเวล7อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนอย่าแปลกใจนะถ้าสมมุติว่าจุดหนึ่งแล้วทุกคนยิงทำไมมันไม่ตายนะครับอันนี้จะเป็นการฝึกนะทุกคน ฝึกแบบนี้ไปทุกวันผมบอกได้เลยว่าทุกคนเก่ง sniper ขึ้นแน่เนี่ยถ้าสมมติว่าผมพลาดหนึ่งนัดนะครับเราจะยิงอีกตัวหนึ่งไม่ทันเลยนะทุกคน นี่แหละเก็บสกอร์ไปนะครับ เนี่ยมันไม่ทันเลยนะครับผมทุกคนจริงๆก็ยิงไม่โดนนั่นแหละ <laughs> โอเคก็ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เลเวล6แล้ว เฮ้ย reload กระสุนก่อนทันปะวะโอเคทันอยู่ เฮ้ยเลเวล6ไม่ทันเหรอวะเนี่ย โอเคต้องยิงเกินอกนะครับรอบนี้ แต่จริงๆก็ยิงหัวไปเลยอะดีสุดละ นี่ครับ ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆเก็บสกอร์ให้เยอะนะครับ เก็บสกอร์ไปเรื่อยๆตอนนี้เลเวล7แล้วเหมือนจะยิงไม่ตายหรือเปล่าเลเวล7เดี๋ยวลองดู นี่ครับ <laughs> ถ้าเลเวล7ก็ยิงไม่ตายเอ้ยยิงตายเหรอยิงหัวเหรอ อ๋อใช่ครับเลเวล7ได้อยู่เลเวล7ได้อยู่อันนี้ไม่ทันแล้วเนี่ย โอ้โห ได้อยู่ครับเลเวล7ยิงได้อยู่ เฮ้ยเนี่ยแต่ทำไมมันไม่ตายวะ โอเคเลเวล8ครับ reload กระสุนก่อน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ป้าโห มันเริ่มเร็วแล้วทุกคน เนี่ยก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ อย่ายอมแพ้ทุกคน <laughs> นี่จะเป็นการฝึก sniper ของผมนะครับผมก็ใช้แบบนี้ตลอดแหละแต่ผมไม่ค่อยได้นับสกอร์นะผมก็เล่นไปเรื่อยๆแบบนี้ของผมนะครับ เร็วละเริ่มเร็วละไม่ทันว่ะ มันต้องตั้งใจนะครับตั้งใจยิงไปเลยอะ โอเคไม่ใช่เลเวล9ดิ ที่ยิงไม่ตายก็คือป้ายมันลงเร็วเกินนั่นเองครับทุกคน <laughs> อันนี้ผมก็ลืมเพราะว่าผมไม่ได้มาฝึกตรงนี้นานมากนะครับ เพราะว่าผมแบบเซียนสไนแล้วไง <laughs> หยอกหยอกหยอกก็สำหรับมือใหม่นะครับมาฝึกตรงนี้ได้นะครับทุกคนฝึกไปเรื่อยๆเก็บสกอร์ให้เยอะครับโห เร็วเกินเร็วเกินรอบนี้เลยครับเหมือนจะยิงไม่ทันแล้วนะเพราะว่า โอ้โหมันยิงไม่ทันจริงๆครับอันนี้คือมันเร็วเกิน <laughs> นี่เลยครับก็ถึงเลเวล10นั่นเองนะครับทุกคนก็ถ้าทุกคนฝึกไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ยิ่งมันจะทำให้มือของเราเนี่ยชินแล้วก็โหคือไหวพริบของตาเลยเนี่ยต้องเร็วขึ้นนะครับมันเร็วขึ้นแน่นอนถ้าสมมุติว่าทุกคนมาฝึกแบบนี้นะครับแต่ว่าต้องวงเล็บไว้ก่อนนะครับต้องไปใช้จริงนะใน rank พวก rank หรือว่าไปเล่นดวล sniper หรือหมวด sniper นะครับก็ลองไปเล่นแล้วก็ไปฝึกไปเรื่อยๆนะครับมันจะทำให้ทุกคนเก่งขึ้นแน่นอนนะครับทุกคนอันนี้บอกไว้เลยวันนี้ก็การสอนก็มีประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มแล้วก็ตั้งใจยิงให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับก็เอาเป็นว่าฝึกไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเก่งขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมมาฝากสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยว่าใน Training Mode มันมีการฝึกแบบนี้นะครับปะ โอเคครับผมก็การซ้อมประมาณนี้เลยนะครับก็ใครที่อยากจะเก่งไวๆนะครับก็ลองแบบสไลด์ยิงเหมือนผมก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่ามันจะยากหน่อยนึงนะถ้าใครทำแบบนี้ได้ก็ถือว่าแบบโอเคนะครับทุกคนฝึกไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ทำได้ฮะดูผมแบบทำเหมือนมันจะง่ายจริงๆแล้วผมก็ต้องแบบอดทนฝึกมันเหมือนกันนะครับทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมจนจบไว้เจอกันใน EP หน้านะครับสำหรับใครที่อยากจะให้ผมมาสอนเทคนิคอะไรเกี่ยวกับ Call of Duty Mobile นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทยอยทำให้ทุกคนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กระทืบไลค์ให้ผมเยอะๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใน EP หน้านะครับบ๊ายบาย